สวัสดีเช้าอีกมื้อหนึ่ง เช้านี้ก็อยู่ที่ เพชรเกษมห้าสิบแปดคือเก่าทาสีคือเก่า บ่แล้วง่ายดอกไปเรื่อยๆได้มื้อละเล็กละน้อย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แดดอันนี้นะ เก้าโมงแล้ว แดดแฮงแดดแฮง นั่งทาสบายสบายลูกน้องก็ได้ โอ้ยแดดคัก แดดยามเช้าเก้าโมง แดดยามเช้าเก้านาฬิกา ห่วย ลูกกิ้งมันคือ เปียกอยู่ มีคนเอาไปทาบ่ ล้างยังได้เฮาว่าล้างดีแล้วนะ ฮะ มันบ่แม่นจั่งซี้มันยังเปียกอยู่นี่นี่ มีคนลักไปทาบ่เมื่อวานนี่นะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นี่นี่ ตายตายต้องล้างใหม่เลย มื้อนี้วันจันทร์โรงเรียนคือหยุดเนาะ ติดตามกันต่อไปครับเบิ่งกันต่อไปว่าสิไปถึงใดแด่แต่ละมื้อนี่มื้อนี่สิได้ไปฮอดไสแด่ บ่ไหลลื่น สีเยอะเลยบัดนี้ หลายโพดบัดนี้มีแฮงทา ขึ้นทางเทิงวันนี้ตั้งนั่งร้าน ตั้งวิธีใดเนาะบัดนี้เนาะ ตั้งนั่งร้านใส่บันได ลุกมือก็บ่ได้เรื่องเลย ทุลักทุเลกว่าสิได้ ยากยาก หน้าบันไดนี่นะ ยังอีกตัวหนึ่งบัดนี้ ส่งใดส่งใดบัดนี้ ทีละ ทีละส่วนก่อนเด้อทีละฝั่งก่อนเด้อ ฝั่งนี้เอาไว้ก่อน บ่ได้เมื่อกินข้าวมื้อนี้นะ กินอยู่หม้องเฮ็ดงานเลยซื้อ ข้าวเหนียวปิ้งไก่มากินแล้วก็แล้วพอจะได้ อิ่มพอจะกินอิ่ม พอแต่อยู่ท้องไปก่อน แลงค่อยว่ากันใหม่ โอ้แดดคักมื้อนี้นะ งานก็ยากยาก งานก็ยาก เฮ็ดงานก็ได้บ่สบายบ่สะดวกสบายดอกเฮ็ดงานก็ได้ อิ่มละข้าวก็ได้ เหลือแต่ข้าว ปั้นหนึ่ง ตั้งนั่งร้านก็พอปานนั้นนะโอ้ยยากขนาด สาเหตุ ซองนี่ตีบาทนี้ บักสูงเลยเนี่ยสองสั้นถึงบ่ถึงนี่นะ เคิงหนึ่ง เบิดมือสิได้บ่บุนี่สิแล้วบ่บุ บ่แล้วไง หาแย่ท่อแย่นี่อีกแล้ว เป็นแย่ท่อกลับมา มาเตรียมเส้นแบบนี้ เส้นแล้วก็ทาทั้งรางเตรียมเส้นเลย เตรียมเส้นแล้วก็มาเก็บครอบทางนี้ทาทางนี้มานี่ ทาทางนี้เก็บครอบเทป ริมมันอันนี้บ้านได้เก็บนี่นะ เก็บบ้านแล้วนี่ นี่ก็สิได้ทาอีกรอบนึงเยอะ ลายๆเยอะทาอีกรอบนึง เก็บครอบไว้แล้วแต่สีขาว สีขาวแล้วแหละสีครีมยังบ่แล้วเลยทาไหม เอาเทิงลงมา เหลือทั้งล่าง แล้วเก็บครอบถึง สี่ห้าโมงแล้วแป๊บเบิ่งแดด มื้ออื่นก็ว่ากันไหม มื้อนี้ก็ ค่อย ต่อมื้ออื่นมื้อนี้กลับบ้านกลับซ่องเลิก